สวัสดีครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เก้านะครับ ที่มาให้ ฉีดน้ำให้กับต้นกล้าเมลอนนะครับ เมลอนสามสายพันธุ์นะครับ แสนหวาน ไข่มังกร ไข่ทองคำนะครับ เขาก็มีการเจริญเติบโตขึ้นมานะครับ มีใบจริงออกมาแล้วนะครับ วันที่เก้านะครับ ก็ ผมเป็นอันนี้เป็นขุยมะพร้าวนะครับ อันนี้โดน โดนเต่าแตงกินนะครับ ผม โดนเต่าแตงกินนะครับ แต่พอใบจริงเขาออกมาไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวก็ งอกตามมาทันนะครับ เดี๋ยวมารอลงถุงลง ลงก้าใส่ถุงกันนะครับ ว่าอาทิตย์หน้านะครับ พอเขาออกใบจริงมานี่รากเขาก็เดินแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้ายังไง ผมจะมา ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ